ได้เป็น พยานนะครับ ในการส่ง dissertation ของท่านดร.อัจฉริยะนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของ
นี่เป็น grammar checking and proof
วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการนะครับท่านอาจารย์อัจฉริยะทำ
form นะครับ
dissertation เรื่อง Appreciative Leadership นะครับ ถือได้ว่าเป็น lead cutting edge ด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็ขอจับมือแสดงความดีกับเพื่อนผม
ยินดีครับขอบคุณครับ
ว้าว เฮ้ย ดีใจด้วย โอ้โห <laughs> สะใจ สะใจ นะครับ ก็ยินดีกับท่านอาจารย์นะครับ ก็ตอนนี้เป็น ความมันในชีวิตนะครับ ก็ dissertation นะฮะส่งทั้งกล่อง <laughs> ดูได้ นะครับมันสี่ชุด
สี่ชุด สี่ชุดนะครับ ก็ชุดละ320กว่าหน้าครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่
อาจารย์ ท่านพอให้นิยามสั้นๆได้ไหม Appreciative Leadership คืออะไร
ตลับตนอน Appreciative Leadership เป็นระดับขีดความสามารถของการโฟกัสไปที่ ด้านบวกนะครับ เป็นการค้นหาจุดแข็งขององค์กรของผู้คนแล้วดึงศักยภาพของผู้คนที่มีอยู่ในองค์กร
ครับ ครับ
นะครับ และตัวองค์กรเองเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้สำเร็จตามเป้าหมายที่องค์กรนั้นตั้งเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ นี่เองครับ ก็ท่าน ทำด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ ท่านที่สนใจก็เข้ามาดูนะฮะ Appreciative Leadership Network นะครับท่านยินดีให้คำปรึกษานะครับจับมืออีกครั้ง
ยินดีครับ
ยินดีด้วย
ขอบคุณครับ